สวัสดีค่ะ ดิฉันครูปิ๋วปารมีโรจนเมธานนท์เกิดเมื่อวันศุกร์ปีขานวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า เป็นบุตรคนแรกของคุณพ่อกิมซุ่นและคุณแม่เล็กบุญราศีหลังจากจบป เจ็ด แล้วดิฉันได้ศึกษาต่อระดับมัธยม สมัยนั้นเรียกว่ามศหนึ่งถึงมศสามที่โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกหลังจากจบมศสามแล้วมีทุนการศึกษาของรัฐบาลให้ไปเรียนครูแบบเร่งด่วนดิฉันได้รับทุนไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เป็นเวลาสองปีและได้กลับมาบรรจุเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคีอำเภอโนนดินแดงดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนแห่งนั้นเป็นระยะเวลาสิบปีต่อจากนั้น ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ดิฉันได้ย้ายมาที่โรงเรียนอนุบาลโคกใหม่ละหานทรายและในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ดิฉันได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนบ้านละหานทรายคุรุราชบำรุงวิทยาแห่งนี้ระหว่างที่ดิฉันได้ ปฏิบัติงานได้ศึกษาด้วยตนเองจนกระทั่งจบระดับปริญญาตรี ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะบรรยากาศในการทำงานตลอดระยะเวลาที่ทำงานณโรงเรียนบ้านละหานทรายแห่งนี้ดิฉันได้รับความเมตตาได้รับการ อุปถัมภ์ค้ำชูจากเพื่อนครูด้วยกันทำให้ชีวิตการทำงานมีความสุขขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ทำให้ อายุราชการของดิฉันมาถึงณวันนี้อย่างมีความสุขค่ะความสำเร็จของนักเรียนคือความสุขของดิฉันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจรณาหานรงค์ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยห้า เป็น ลูกของคุณพ่อบำรุง คุณแม่ฉลอมอาจปานกลาง ดิฉันเกิดที่บ้านโคกว่านนะคะ เรียนระดับ ชั้นป หนึ่ง ถึงป เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านโคกว่าน หลังจากนั้นก็มาต่อมัธยมต้นที่โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก และมัธยมปลายที่โรงเรียนนางรอง หลังจากนั้นก็ได้ไป เรียนที่ไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง จนกระทั่งจบปีพศสองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า และก็ได้สอบบรรจุ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนชุมชนวัดชุมพร พอปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็ได้ย้ายมา ทำงานที่โรงเรียนบ้านละหานทรายคุรุราชบำรุงวิทยาแห่งนี้จวบจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้และได้เกษียณอายุราชการที่นี่นะคะ หลังจากเกษียณแล้ว ดิฉันก็หมดหน้าที่ในโรงเรียนนะคะก็จะไปทำหน้าที่ต่อที่บ้านซึ่งเป็นหน้าที่ของลูกที่ดี เป็นภรรยาแล้วก็เป็นแม่ที่ดีของลูกสืบต่อไปขอบคุณค่ะ
วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ